เรื่องต้องห้ามที่ต้องตั้งคำถาม
เจ้าหน้าที่ของรัฐก็ไม่ค่อยสบายใจถ้าพูดถึงการปกครองพิเศษ ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ค่อยสบายอกสบายใจเท่าไหร่เพราะเขาอยากได้อย่างเดียวคือเอกราช
ผมเดานะเมื่อก่อนผมนึกว่ารัฐอมภูมิ แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่ารัฐไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เลยสักนิดพวกระดับนโยบายเนี่ยว่าตรงนี้เขาคิดยังไง
เรื่องต้องห้ามที่ต้องพูดถึง
สันติภาพที่อยู่ในระดับของปัญญาชน NGO กับสันติภาพที่อยู่ในชุมชนเนี่ยรากหญ้าเนี่ย มันจะหาจุดตรงกลางไปด้วยกันได้ยังไง
เข้ามาเถอะเข้ามาในกระบวนการของเรามาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันระหว่างฝ่ายหนึ่งซึ่งเห็นต่างอย่างสุดขั้วกับฝ่ายหนึ่งซึ่งก็เห็นต่างอย่างสุดขั้ว
เรื่องต้องห้ามที่ทุกคนต้องรู้
มองว่าปัญหาของ3จังหวัดไม่ใช่เรื่องของคนแค่3จังหวัดมันคือปัญหาของชาติมันคือวาระของชาติของคนทั้งประเทศ
สันติภาพชายแดนใต้เวทีสาธารณะเสาร์นี้บ่าย 2:05 น.